ค่ะกราบสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แอดกับพาพี่น้องเฮามาที่บ้านบ่าวเซียงเนาะค่ะ03เนาะค่ะเนาะก็มาตามต่อแนวทางนะคะ เพราะว่าเคยตามมาแล้วแต่บ่าวเซียงพออยู่บ้านจักเทื่อมื้อนี้ก็มาพอพอดีเนาะค่ะบ่าวเซียงกำลังสิไปหาหอยเนาะค่ะพี่น้องก็เลยบอกให้ถาก่อนเนาะค่ะก็เลยถามแนวทางของบ่าวเซียงก่อน ค่ะพี่น้องคะก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมกันค่ะว่าแนแนวทางของเบาเซียงสิเป็นตัวใดแบบใดเนาะค่ะเนาะค่ะเข้าไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
คือทรงเกาหลีเถอะฮะ
ครับ
คือทรงผมเกาหลีเถอะเนาะ โอ้นี่แม่มันคักนี่ละทรงผมนี่คือทรงเกาหลีแล้วอ้าวแล้ววันนี้งวดนี้นี่ให้มามาจอบตั้งแต่ตองวดฮอดว่ามันมาจอบซุมื้อว่ายังบ่ฝันมือนี่ฝันไปบัดนี้มืออื่นที่เลขออกกันว่าฝันมือนี่บ่ทันเลยดิเศร้าฝันเลยดิ
เรียกว่าสองห้าแปด
เฮ้
สองห้าแปด
สองห้าแปด
ครับ
ฝันไป
ฝันแล้ว
ฝันว่าจังไหนเนี่ย
ฝันไปเห็นผี
เห็นผี
ครับ
อี
เป็นผีก็
เห็นผีอีกแล้ว
ครับ
หูจัก อันนั้นวะหูจักสับเปลือเอกวะ
มูจัก
วะโอ้ยวานมันรู้จักกับสับเปลือเอกไปเว้าสู้กันฟังว่าคือพากันฝันเห็นแต่ผีแต่แบบนี้ฝันเห็นผีฝันเมื่อใดน่ะ
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่เว้าสู้ฟังในความฝันว่า ไปพ่อผีอยู่จังไหนคนจังไหนค่อยได้เลขจังไหนค่อยได้เลขสองห้าแปดมามีจังไหนเนี่ย
บ้านคนก็บ่ค่อยมีดอก แต่หั้งอยู่กันเป็นจุ่มเป็นกลุ่มผีหลอกหลายๆ
บ้านคนบ่ใครมี
ครับ
เอามันมองมองที่ไปนี่เขาเอิ้นว่าหมองใดบ่นี่ซุ่มผีเว้าสู่ฟังว่าว่ามันแม่นหมองใด
เมืองผีหลอก
เมืองผีหลอกนรกบ่เฮ้ยหยัง
เมืองผีบ่แม่นนรก
โอ้นรกกับเมืองผีบ่คือกัน
ครับ
แล้วไปจังไหนเขาค่อยได้ไปให้เรียกให้เบอร์เอาอีหยังไปอ้อยเอาน้ำเขา
มีมาแปลเป็นเลขเอา
แปลไปเรียกเอาเอาเขาให้ปัญหามาบ่เฮ้ยจังไหน
เขาก็อยู่เพราะเขาน่ะพี่หลอกคนนี้
เอ้า อืม
แต่ในฝันเขานอนหลับนะอดนอนบ่ได้ก็ฝันเห็นพี่หลอกคือเขา
โอ้ในฝันอดนอนบ่ได้ก็เลยมานอนนอนแล้วก็เลยฝันเห็นพี่หลอกคือเก่าเออเขาบอกว่าจังไหนคือได้เป็นเลขสองห้าแปดให้มาตีเอา
ฝันว่าได้ไปเที่ยวเมืองพี่หลอกแล้วมันนี้กลับขึ้นมาก็มา
เอาจะฟ้องให้ไหมล่ะยังให้
โอ้ เลขก็
โอ้
คือบอกกันละสองห้าแปด
เพราะสงสัยว่าเป็นหยังคือได้ตีเป็นสองห้าแปดทีนี้เขาบอกจังไหนจังไหนคือได้มาตีเป็นสองห้าแปด
อืม
เพิ่นมาเขียนให้บ่ค่ะ
ผีผีนี่บอกเลยบ่บอกกระซิบข้างหูเลยบ่
เก่งเอา
เก่งเอา
ครับ
อืมมาตีเอา
โอ้เพิ่นตีเอา
แสดงว่าเก่งนี่นะตีเอาได้เนาะ
อืม
แต่คันคันฝันว่าไปเมืองผีกลับขึ้นมาส่วนมากก็จะเป็นสองห้าแปดสมบัติก็เลยปล่อยสองห้าแปดสมบัติ
ครับ
อืมมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์งวดนี่
หกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
โอ้ย
อีกอีกอีกสี่สิบเด้
อีกสี่สิบเอาไว้ไว้ใส่
อย่าว่าหอยอยู่ข้อเถอะ
เอาไว้น้ำจานป๊อบในวัดคุณ
ฮะโอ้อีกสี่สิบเอาไว้น้ำจานป๊อบอยู่วัด อืม
เอาเอาอาจารย์ก๊อฟเพิ่นสิสวดให้บอกให้จังได
จานป๊อบ
เพิ่มให้
จานป๊อบมันก็มาบินบาตให้มุเซา
อืม
วันนี้ให้ออกคนก็ไปรับพรในวัด
เออก็ได้ฝากเพิ่นไปสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
อืม
เอา
ก็เอาง่ายๆว่าผ่านงวดอ่าเลขไออันนี้เลขไอ้
เบาเสียง
บาวเซียงนี่คือผ่านงวดวงหนึ่งหั่นเนาะ
งวดเมืองหนึ่ง
เท่านั้นผมก็ผ่านงวดเดียวงวดนี้ก็เลยมาตามต่อ
แมน แมน ครับ
เฮากับพยายามมาตามต่อตั้งแต่ต่องวดนั่นละจนฮอดมื้อนี้คือมื้ออื่นนี่เลขสิออกให้ว่า เพิ่นกับบ่ท่านฝันเราย่ำใดเพิ่นกับบ่ท่านฝัน ไม่มีมื้อคืนนี่เพิ่นฝัน
อืม
อืมซึ่งฝันเพิ่นก็ฝันว่าได้ไปเมืองผี
อืม
เมืองผีหลอก หลังจากไปเมืองผีหลอกกลับขึ้นมา เพิ่นว่าละเว้ารายละเอียดใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นได้เลขมากก็คือสองห้าแปด
ครับ
อืม เท่านั้น
ทึ่งหน้าทึ่งเมื่อคืนนี่เป็นวันพระใหญ่นำดิ
โอ้เมื่อคืนนี่บอกโอ้
แมน
มือมือดับนี่มือขึ้นครับ
โอ้คันคันวันศีลนี่มักสิฝันแม่นบอกคือจังไง
เล่าสิฝันบ้านศิลส่วนมากนะ
โอ้คันวันศีลค่อยฝัน
อ่า อืม
บ่
ครับ
โอ้สองห้าแปดบ่
ครับผม
เลขรางบ่มีบ่
เลขล่าง
เออ
หึ
เอาเพิ่นเพิ่นสิเขียนให้ว่าซั่น
โอ้เลขเลขรางสิเขียนเลขรางสิเขียนเอาเขียนเขียนอืม
สิขอเขียนเอาว่าซั่นมันค่อยคัก
แล้วก็มีเลขวิ่งนำบ่ค่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอา
คันมี
เอาเอา
คักๆเด้อเอาคักๆเด้อวันนี้แก้ตัวให้ได้เด้อเฮาเด้ออืมวันนี้ต้องเอาให้อยู่อ่าเพราะว่างวดบางนึงมันหลุดไปแล้วเด้วันนี้ต้องเอาให้อยู่อืมเออเอาอันนี้เพิ่นกำลังสิเฮ็ดอีหยังให้เบิ่งเฮาก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เพิ่นกำลังสิเฮ็ดอีหยังให้เบิ่งเฮาก็ถ้าเบิ่งเนาะอืมมันจับปากกาเขาแล้วว่ามันเป็ดเทศ
วิ่งก็ให้นำเด้อ อ๋อ
เดี๋ยวเด้อพ่อพี่น้อง
โอ้มีแต่ตัวงามๆบัดนี้เอ้า
เป็นคู่ดินั่น เป็นคู่ดิแบบใด
เพิ่นเขียนเป็นคู่ให้
หมายก็ว่าจังไหนอธิบายให้น้ำเลยเด้ออืมบ่าวเสียงเลยอธิบายให้น้ำเลยเด้อ
โอ้เขียนให้พร้อม
โอ้เป็นล่าง อันนี้เป็นบน
โอ้แล้วแล้วแล้วล่างนี่ล่างนี่มีโตโตมักโตเด่นเป็นพิเศษบ่โตมักแห้งน่ะไหมโตมักแห้งตัวใดโอ้เอาบาทนี่
มักศูนย์เจ็ดอ้าวอืม
สุดยอด ถือถือถือโซ่ไปเลยบัด
มัก มักตัวเดียวเออเทซ้อไว้น้ำเนี่ยเออเปลี่ยนสนาม
นั่นละ
มานี่ก็จะได้อธิบายให้ FC เบิ้ง FC ฟัง
เงี้ยขึ้นเงี้ยขึ้นเอ อยังสั่นละเอา
อันนี้ก็เป็นเลขบ่าวเชียงนะครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกห้าอ่า เลขบน อ่าฝันว่าได้ไปเมืองผีได้เลขมาพร้อมกับมีสองห้าแปดอ่าซึ่งเป็นเลขบน ในส่วนของเลขล่างนะครับก็ให้มาสี่คู่ก็คือสองหนึ่งหกสามแปดห้าศูนย์เจ็ดเน้นไปที่ศูนย์เจ็ดครับ อ่า เน้นไปที่ศูนย์เจ็ดเน้นหางเดียวเท่านี้คือศูนย์เจ็ดเท่านี้เนาะกลับบ่เลขซุ่มนี่กลับบ่
บ่กลับ
บ่ต้องกลับเลย
โอ้
โอ้มีความมั่นใจขนาดถึงบ่ต้องกลับครับพ่อพี่น้องครับ เอาเชื่อง่ายๆรถเชื่อใจผู้งบหน่อยปานหยังบานนี่อ่ามีแปดห้ามีหกสามมีสองหนึ่งเน้นไปที่ศูนย์เน้นหางเดียวเท่านี้คือศูนย์เจ็ดเท่านี้เนาะกลับบ่เลขซุ่มนี่กลับบ่
บ่กลับ
บ่ต้องกลับเลย
โอ้
โอ้มีความมั่นใจขนาดถึงบ่ต้องกลับครับพ่อพี่น้องครับ เอาเชื่อง่ายๆรถเชื่อใจผู้งบหน่อยปานหยังบานนี่อ่ามีแปดห้ามีหกสามมีสองหนึ่งเน้นไปที่ศูนย์เจ็ดเด้อพ่อพี่น้องเด้อเออตอนนี้บ่าวเชียงกะจีลงไปงมหวยเนาะ
อย่าฟ้าวไหมเราบ่ทันให้เด็กวิ่งดิ
อ๋อเอามีเลขวิ่งแล้วอีกวะได้ได้ให้เลขวิ่งนี่วะแต่เขาเลขวิ่งแล้วแม่นดิ
บ่ได้ให้เลขวิ่ง
โอ้เก่ง
อ๋อ
เลขวิ่งบ่มี
คือหยังนี่
ฮะ
บ่มีงวดงวดงวดนี้บ่มีว่าซั่น
งวดนี้ไม่ได้เลขวิ่ง
โอ้ยางยางเอาเนาะบ่วิ่งเนาะงวดนี้เนาะเอา
บ่ โอ้งวดนี้ไม่ได้เลขวิ่งเด้อพ่อพี่น้องเด้ออ่าก็แสดงความเสียใจนํสำหรับ FC ที่รอเลขวิ่งนะครับเอาเอาเป็นจังซี่ละอืม
อืม
เอาเป็นเลขสี่หางล่างนี่ละแล้วก็ชุดบนก็มีเท่านี้อ่าผู้ใดซื้อซับไปซับมาเอาถือไว้สำคัญอ่าชุดบนก็ซื้อซับไปซับมามากจังไรก็หมุนเวียนรถวันต่อไปในสองในหาในแปดนี่เนาะ
ครับ ครับ
อืมเอามานี่ก็ที่เดินทางไปนั่นมาที่เดินทางไปง้มหอยบ่
ครับ
เออตอนตอนนี้อยู่กับไผตอนนี้
อยู่กับยาย
อยู่กับยาย
ครับ
เอาแล้วลงไปง้มหอยยายอยู่กับไผกระเทียเพิ่นปวดเหี่ยวปวดหยัง
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
มันมีโทรศัพท์อยู่
โอ้เพิ่นก็สิโทรหา
โทรหาลูกสาวอยู่นา
โอ้โทรหาลูกสาวอยู่หน้าลูกสาวอยู่หน้าก็สิขึ้นมาอ่ามาเปลี่ยนแพมพงแพมเพิดอีหยังให้จังซี่บ่
ครับ
อืมคือหน้าที่บ่าวเชียงนี่ก็คือเป็นผู้ไปง้มหอยง้มปูให้เพิ่น
ครับ
มาได้อยู่ได้กินเท่านั้นเนาะอืม
โอ้กล้องคือสั่นจังเนาะมันปวดแขนยังไง
อืม เอามาดีก็มีเท่านี้แหละเด้อครับพ่อพี่น้องครับในส่วนของตัวเลขบ่าวเซียงงวดวันที่สองพฤษภาคมก็ได้อ่ามีเท่านี้ล่ะก็แคปหน้าจอไว้อ่าคันชอบก็จัดคัดกระพานครับ ตัวเลขนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ให้ใช้วิจารณญาณดีๆก่อนสิลงทุน มือเลขก็ออกแล้วก็ให้ FC ทุกท่านมีโชคมีชัยสมความมุ่งมั่นปรารถนาโชคลาภก็ให้คิดสิ่งไหนกับปรารถนาสิ่งใดในเรื่องโชคลาภก็ให้เป็นไปดังประสงค์เนาะพ่อพี่น้องเนาะอืม
อวยพร FC แน่เบาเสียง
อวยอวยพรให้ FC นะ
อ่าอวยอวยพร
ที่
เอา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 นี้ลงเอานี้ลงเอามานี่อวยพร
มีความ มีความเจริญรุ่งเรือง
อืม
รายการ FC เป็นที่นิยมของคนบ้านเฮา
อืม
อืม
ถึงเท่านี้ล่ะ
เอาบาทนี่
อืม อ่าจังคักแล้ว
เอา
เอาเอาเอาขอบคุณแนวทาง
เดี๋ยวเด้อวันนี้เด้อ
ขอบคุณ
บาวเซียงนะบัดนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่น้องหลังจากที่ได้ฟังแนวทางจากบ่าวเซียง03แล้วเนาะค่ะเนาะก็ลองเก็บเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมักกะจัดนะคะบ่มักกะปล่อยผ่านได้เลยเนาะค่ะเนาะอย่าลืมว่าเลขทุกโตนะคะ มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดานะคะก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆก่อนการลงทุนเนาะค่ะเนาะก็ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางแค่นั้นค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเนาะกดติดตามที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ จะได้บ่พลาดแนวทางของทางช่องหรือว่าข่าวสารทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ